วันนี้เราจะพา ทุกคนมาเที่ยวในจังหวัดนนท์กันนะคะ วันนี้เราจะเริ่มต้นที่วัดสักน้อย ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ที่มีพระพุทธรูปก็อยู่ในโบสถ์เก่าที่มีต้นไม้ปกคลุม
เป็นวัดร้างใน
เป็นวัดร้างในจังหวัดนนท์เดี๋ยววันนี้เราจะไปวัดร้างสี่วัดในจังหวัดนนท์ถ้าถ้าเราไปทันนะ เดี๋ยวเราจะมาดูวัดแรกที่เราจะไปกันคือวัดสักน้อยค่ะอันนี้ก็
อยู่ในอำเภอบางกรวยนะครับ
ค่ะ
ก็ตามไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันเป็นวัดร้างในจังหวัดนนท์
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน
นะ โอเค ตอนนี้ขับรถก่อน โอเคครับ วัดสักน้อยนี้ก็จะอยู่ในบริเวณของบ้านของ ชาวบ้านแถบนี้นะครับ พอดีเขาเช่าที่มาตั้งแต่ จากกรมศาสนามาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายเลยครับนี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นต้นแบบ มี รากไม้ปกคลุมไปทั่วเลย ไม่มีพระจำพรรษานะครับ อันนี้ก็พี่เจ้าของบ้านเขาก็ ดูแลกันเอง เป็นวัด สมัยอยุธยานะครับ เดินดูรอบๆวัดนะครับ อันนี้ก็จะมี คนมาเที่ยวไหว้สักการะเหมือนกันนะครับ วัดนี้ก็จะเป็นวัดสมัยอยุธยานะครับ ก็ กำแพงก็ หลุดล่อนหมดแล้ว แล้วคราวนี้ก็มี ชาวบ้านนี่แหละ ก็มาบำรุง โดยการสร้างหลังคาแล้วก็ โครงเหล็ก ควบ ไว้ปกคลุม พระประธานนะครับ อันนี้เป็นเสาแม่ตะเคียนใช่ไหม นี่ เนี่ยเสาต้นตะเคียน
ไม่ใช่ต้นตะเคียนที่ แม่แน่ใจว่าเขาตั้งตะเภาแล้วแหละตอนนี้มาเผาต้นตะเคียน อันนี้มีเจ้าแม่ตะเคียนทองด้วย
นะ
แม่ลองดูนะ ไม่ได้ไม่ได้ ขอนะแม่นะ ซื้อขึ้นไปสวยๆให้สบายใจนะแม่
นี่ก็ขอเลขแม่หน่อยนะครับ
สามตัวนะวันนี้ เจ็ด คนลุก เพราะว่าเมื่อคืนฝันตอนมาฝันได้หนึ่งเจ็ดอะไรก็ไม่รู้ สอง มา ดูกันว่าแม่จะให้โชคลาภเราไหม
จะกลับมาอีกรอบนะ
ทุกทุกครั้งที่เราไปวัดอย่างคราวที่แล้วที่เราไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณเราก็ได้สามตัวจากตรงท่านตรงๆ
เพื่อนๆคนไหนอยากมาก็มาได้นะครับลองเสิร์ชใน Google Map จะเจอเลย
ไม่ไม่ไกลไม่ไกลค่ะไม่ไกล
ไม่ไกลครับ อันนี้ก็บริเวณนี้ก็ ยังมีคนเข้ามาเรื่อยๆนะครับ อยากเชิญชวนเพื่อนๆเข้ามานะครับช่วยบริจาคเงินเพื่อ บำรุงไว้นะครับ แต่ยังมีคนเข้ามาเรื่อยๆเห็นไหมครับ โอเคเดี๋ยวเราจะตามไปอีกวัดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะ ลองดู ว่าจะไปวัดไหนเดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณรอบๆวัด
ตอนนี้เรากำลัง ไปวัดเพลงนะคะ อันนี้คือทางไปวัด
จะเข้าไปในเขตพื้นที่สวนของชาวบ้านอีกเหมือนกันนะครับ อุ้ยเห็นเพื่อน
อุ้ย
ตัวเขียว
สัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่ง
ตัวเขียวปีเลย
โชคดีโชคดี
เนี่ย รถ เข้าไม่ได้นะ
เข้าไม่ได้แล้วค่ะ เราต้องเดินเข้าไปแล้ว
เราต้องจอดแล้วเราต้อง เดินเข้าไปครับ
ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราลงจากรถก่อนนะคะ
ตอนนี้เราเข้ามาทางวัดเพลงนะครับสุดถนนใหญ่แล้ว
เราก็จะเห็นวัดแล้วข้างหน้า
เราต้องเดินเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ เข้าไปในสวนเลย
แมงวีเต็มเลย
นะ แล้วก็เดินไปตามทางสวน ของชาวบ้าน อันนี้ก็เป็นวัดร้างอีกวัดหนึ่งนะครับ ในอำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี นี่ถึงแล
ไปทางไหนแล้วลูก้
ว วัดนี้ยังมีพระจำพรรษาอยู่นะครับ เขาก็เริ่มกลับมา บูรณะใหม่แล้ว
เป็นวัดตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ หลวงพี่นมัสการค่ะ
นี่ครับ
กลับไหมคะ โอ้ตายแล้วมาเต็มเลยลูก
ปีเจ้าคณะตำบลเขาบอกว่าให้ คือรับแค่นี้แหละ
อย่างนี้นี่น้ำท่วมไหมคะหลวงพี่
ก็ ปีที่ผ่านมาเข้ากุฏิเลยคุณโยม ก็ไม่เป็นไร
เริ่มมีพระมา
ก็ให้จำแค่นี้แหละสามรูป และก็คือเมื่อเราไปลงอุโบสถที่วัดสักใหญ่ก็คือตรงนั้นก็ยี่สิบกว่าแล้วพอแล้วไม่ต้องรับพระอีกแล้ว
อืม
อืม
แค่นี้แหละ
เพิ่งเริ่มมาอยู่ได้กี่ปีแล้วครับ
สามปี
ทีนี้สามปี
ปีสามปีอ๋อ
ทำไปฉลองพัดยศฉลองตราตั้งเสร็จแล้วก็เลยว่ามาเลยเฉยโยมก็มนไว้แล้วก็เลยมา รับปากเขาก็มาครับ ครูเป็นคนสุรินทร์
อ๋อ
ครับผม
ไม่ใช่คนที่นี่
ครับผม อืม
เดี๋ยวเราลองเดินดูก่อน
โอเคเดี๋ยวขอเดิน ชมดูก่อนนะครับ
เดินได้เลยคุณโยม
ขอบคุณมาก
ครับผมโบสถ์นี้ก็จะเป็น โบสถ์สมัยพระเจ้าตากสินนะครับสมัยอยุธยาตอนกลางนะครับตอนนี้ศิลปะก็ เริ่มหลุดหมดแล้วแล้วตอนนี้เริ่ม เพิ่งจะมีพระเข้ามาจำพรรษาที่วัด ได้สามปีแล้วเมื่อกี้คุยกับหลวงพี่ ท่านบอกเพิ่งจะมา อยู่จำวัดได้สามปี ก็มีญาติโยมเข้ามาทำบุญอะไรเงี้ยครับแต่คือมานี่ โบสถ์จะปิดไว้หมดเลยนะครับใครจะเข้าไปก็เข้าไปแล้วก็ปิดประตูเพราะว่ากลัวนกเข้าไป ในโบสถ์แล้วก็จะ ขี้ใส่ ทำให้เลอะเทอะนะครับ นี่จะเป็นศิลปะสมัย พระนารายณ์มหาราช
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน
เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับ เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆก่อน
อันนี้เป็นกุฏิที่
อันนี้ก็เป็น
พระจำวัดนะคะเป็นกุฏิ
ครับ หน้าบันและนี่ก็คือเป็นปูนปั้นนี่ก็จะหลุดลอกออกหมดแล้ว ไม่ไม่ ตรงนี้ก็จะมีเหมือนเจดีย์นะครับแต่เป็นซากปรักหักพังก็ เหลือแต่ซากแล้วครับพังลงมา เป็นในโบสถ์นะครับ
นะคะ ในโบสถ์งดงามไหมคะ
อุ้ยนก
เข้าไปแล้วหนึ่งอุ้ยตายโหเข้าไปสองเวรกรรม อันนี้คือหลวงพ่อโตค่ะ มีที่ให้เราเรียบร้อยเลย อ๋อ ตามดั้งเดิมของเราศาสนิก พุทธศาสนิกชนมาแล้วเราก็ต้องบูชาเขา
ใน พระอุโบสถนี่ก็แบบ เป็นปูนนะครับ จิตรกรรมฝาผนังนี่ก็ลอกหมดแล้วแต่ข้างในนี่โอ้โหร่มเย็นมากเลย
เป็นวัดที่เย็นมาก
แล้วก็อันนี้คือองค์
หลวงพ่อโต
หลวงพ่อโตสมัยอู่ทองนะครับ ก็อันนี้น่าจะประมาณร่วม โอ้เกินสองสามร้อยปีได้นะครับ
ตอนนี้เราก็ ออกจากวัดเพลงแล้วนะคะ เรากำลังจะไปต่อวัด ที่สามของเราคือวัดมะนาว ซึ่งห่างจากที่นี่ประมาณสามกิโลครึ่ง ตามกันไปเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงทางเข้าวัดมะนาวแล้วนะคะ
เข้ามาทางเดียวกับส
สพอ.บางกรวยเลยค่ะ สถานีตำรวจ
สถานีตำรวจบางกรวยนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ เฮ้ย
เอ๊ะ
ทำไม
มันพาเรามาหาตำรวจบอกว่า
ไม่ใช่
สี่สิบเมตรเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาไปก่อน
ทำไมเรา
นี่ไงคะวัดมะนาวอยู่หลังสพอบางกรวยเลย อ๋อ
อืม
เรามาไม่ผิด
วัดมะนาว
เป็นวัดร้างร้างจริงๆ อยู่หลังโรงพักบางกรวยนี่เอง
ไม่มีพระ
จำวัด
อืม
จอดไหนอะ จอดมั่วซั่วตำรวจล็อกล้อก่อน ปิดก่อนไหมโบราณสถานวัดมะนาวซึ่งอยู่ ในสพอเมือง เอ่อบางกรวยนะคะ โบสถ์แห่งนี้สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย จนถึงต้นกรุงธนบุรี อันนี้เราเข้าไปไม่ได้นะ เพราะว่าเขาปิด อ้าวเราเข้าไปได้
ที่นี่จะมี ใบเสมาที่สวยงามมากเลยครับเนี่ย เป็นวัดที่อยู่ในสถานีตำรวจนะครับ ปลอดภัยครับไม่อันตราย
ก็มาไหว้พระกันต่อ
เป็นวัดที่ สร้างสมัย
กรุงศรีอยุธยาตอนปลาย
กรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับ จะเข้าสู่
กรุง
กรุงธนบุรีนะครับ
สมัยก่อนอ่ะที่ก่อนที่จะเป็นวัดร้างอ่ะ ก็มีคนพูดกันว่า เพราะอหิวาตกโรคระบาดทำให้คนน่ะย้ายออกจากเขตนี้กันไปหมดเลยทำให้วัดน่ะกลายเป็นวัดร้าง แต่ปัจจุบันเนี้ยก็คือวัดเนี่ยอยู่หลังสพอบางกรวยเลย
ได้รับการบูรณะจากกรมศิลปากรนะครับก็เป็น
กรมศิลปากร
มีพระประธานตั้งอยู่ พระสาวกเนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาไหว้พระกันต่อโอเคนะครับ อันนี้คือนายสมนึก
ฉิมชาน
ฉิมชาญเวชนะครับ
ฉิมชานเวช ท่านบริจาคที่ตรงเนี้ย
เป็นเจ้าของที่นะครับ ท่านบริจาคที่ให้กับ
ให้ เพื่อเป็นที่สถานที่ก่อตั้งเออสพอบางกรวยในปัจจุบัน
อืม
เป็นเจ้าของที่หมดเลย เราจะไม่ใช่ประวัติศาสตร์ด้วย
นี่ครับภายในบริเวณ วัดนะครับ
ก็คือได้ทำการบูรณะทำการบูรณะไปแล้วนะ
แต่ไม่มีพระจำพรรษา
เนี่ย
แต่ไม่มีการไม่มีพระจำวัดนะครับ ไป
ทั้งหมดสามล้านกว่านะ วันนี้เราก็ พา มาเที่ยวกันครบสามวัดละวัดร้างในจังหวัดนนท์ วันนี้เราก็ขอปิดคลิปวัดร้างกันอยู่ที่สพอเมืองเอ่อสพอบางกรวยนะคะ และเรามาดูกันต่อไปว่าคลิปหน้าเราจะไปไหน
โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
บายบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย